โพดโพ
อืมอยู่ละออนซอนสุดเดเนาะอื้อแป้งนัวนะพี่น้องจ๋า
สี่สิบพันพี่น้อง
ฮะ
สี่สิบพัน
เออใครอยู่
สี่หมื่น
ก็คือว่าสี่หมื่นกีบ
เราก็บอกเองเลยอย่าส่วนอย่าส่วนกูแกงทำไมรู้ร้ายเลย
อืมเห็นเลยจะชวนกัน
กูบ่ได้กินน้ำซูเด้อสูอยู่สมาเว้าได้
หมอกูปรุงจุหมอกูปรุง
แกงหน่อไม้นะกูบ่ได้กินน้ำสูได้เศษหยังกินก่อนสรุปหม้อกระทะยังไม่ได้ล้างเลย
จีขัวจีจีบ่เฮ้ยต้องคือบ่บอกเอื้อยนะบ่
มันแช่อยู่
บอกว่า
ตื่นมาล้างถ้วยล้างจานอีเอื้อย
อืม
อาก็ไปหากิน
อืม
อีเอื้อยนะ
อืม
สิได้ส่งมันเมื่อแล้วแหละ
อืมไม่มีเวียกแล้ว
ไปได้สูฮะ
ก่อนกูปวดอีกเลย
ไปกับแม่สะเฮยดำปะนี่ก็แหละ
กูสิไปหาน้องแค่นี่ก็ลักษณะ
ตกลงสิไปงานหรือสิไปใส่เฮ้ย
ไปห่อมาซะก่อนเจดามมาใส่ตู้เย็นไว้ให้กูกินเฮ้ยอืม
เอาจังสั่นสิเฮ้ย่
แม นทางอื่นน่ะจังว่ากัน
ตอนนี้ต้องห่อก่อน
ใช่
แต่ว่าอาจารย์ว่าสิได้เออ
ซื้อน้ำมันไปพันหาพันสองร้อยเก้าสิบน้ำมันน่ะน้ำมันรถไถนะสองร้อยสิบบาทนะซื้อน้ำมันแดงว่ะมาไว้ใส่จักรจูบน้ำ
ต้องไปตกอยู่บ่อนมีน้ำไปได้ได้
สูอย่าตกเด้อสูส่วนให้อันที่มันหยาน่ะเด้อกูหลาบกูจื่อพี่น้องเขียดขาคำเจ๊ดำไปเยืองเองพี่น้องเอ้ยหลังจากที่นางไปเยืองอันเขียดขาคำแล้วก็ไปเยืองหยังต่อก็เฮ้ยสามทุ่มสี่ทุ่มยังแล่นออกจากเฮือน
สบายดีพี่น้อง มาหกโมงเช้าพี่น้องเอ้ย
มาหกโมงเช้า
ไปเยี่ยงเฮ็ดพี่น้องไปเยี่ยงเฮ็ด
อืม
บ่ได้เยี่ยงแนวอื่นดอกไปเยี่ยง
ก็ได้จบเจือ
เออ
อืม
ไปเยี่ยงเฮ็ด
<coughs> หมอยังสูหึพี่น้องบอกตามตรงว่ากูเบื่อเฮ็ดมากเลยตอนนี้นะ <laughs> โอ้ยเนาะบอสเห็นอะไรเขียดนะ
อ่ะสิอ้อมเหรอวะ
อ้าวก็คือต้มซุกแล้วซะ
อ่าก็ต้มมันเปื่อยก็แล้วเฮ้ยข้างค่ะ
มันได้ดอกจุ้มหรือดอกบานเฮ้ย น่าวมึง อืม พี่เห็ดปวกสิมาสิงร่างกูอีกแล้วเนาะเมื่อวานกูก็เกือบตายใกล้แต่ไปบ่ไกล
หางไอ้เฮ้ยมันเน่าอยู่เฮ้ยอันอยู่อันดอนอัน ก็พระบ้านไม่เท่าซูนน้องเท่น
ครัวจิหล่อพี่น้องเอ๋ยอันนี้แอนจีนายซุมเธอนะเฮ้ย
อืม อันลงไปแล้วก็ไปเห็นเขียแล้วก็ปลาที่หน้าแล้วก็เอาเขียซะ
อืม
เขียในน้องกระเดานี่นะเฮ้ยนี่
เขียนก็เป็นกำห่ำอยู่
อือ เขียนี่ก็
พี่น้องเอ๋ยแบบว่า
เยื่องมัวเยื่องดี
คิดว่ามันสิดับแล้วได้เขียดนะบ่มีดับเพราะว่าบ่มีคนกินเด้
มันสิดับบ่
พอจะพูดจะปวดเลย
ง้อตะปูตะปู
มันบ่มีคนกินแล้วเฮ้ยทุกมื้อนี้นะ
โอ้ยบ่มีคนกินกับข้าวเยื่องคายให้นะเฮ้ยจนว่า จักสิแม่นยังได้
ยังขายก็คือว่าแล้วมันก็บ่ได้เบิดเนาะ
อืม
บอกว่าไปเอาซั้นอยู่เถียงพู้นขึ้นมาตั้งนี้
ไข่ ไข่มันไข่หนึ่งมันในลูกจักโต
หน่อไม้ส้มบ่นี่
อืม
อืม
แม่น้องเท่นเทศทำไมสเมื่อสุรินทร์
คืนเดียวก็คือกับปั้มที่ไหนเฮ้ย
พอเฮ้ยพอมันสิแห้งโพดพอเฮ้ย
ปั้นหน้ามันไหนได้เฮ้ย
ยกหม้อออกเออ
เอากระบีบหน้ามันก็เอาน้ำเกลือออกมาเป็นที
อืม
เฮ้ย ก้อยแจ่วมาก้อยแจ่วมา
โอ้ยมันกล้วยได้
พอต้มเขียดนะ
กินแต่เจซาบุญ
ตักมาโลด
หลาบองเฮ้ยเอ้ยดำ
ให้มันชุกก่อนนะเฮ้ย
เขียดนะตักมาโลด
โอ้ยหมอฮะกระโพดเฮ้ย
ต้องแกง
หมอฮะกระโพด อย่าว่าอะไร ว่าอะไรยายยาง
อาหารเช้าวันนี้ทุกคนแซ่บแน่นอน
เดี๋ยวว่าค่ำ
พี่น้องกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
เด้อพี่น้องเจียวเจซา ก็ลืมข้าว
เจสาเก้าช้อนน่ะ อีน้อย มินนี่ ไปไหมไปหาเห็ดปวกนะหนู
ไม่อยากก็ต้องกินเฮ็ดเฮ้ยไปหามาแล้วก็ได้
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง จะเสียบในใดเด้ ป๊าดตัวขาวเย็นบ่นี่
ทำเป็นเหนียว
เนี่ยแบบนี้แหละครับ
มาเจ๊ดำ
ลงปกติคนใจ
อืม
เอ้ยเขียด
ก็ผัดจะไปแกงมันยังก่อเหือเดี๋ยวเดี๋ยวบ่หึ
เอาต้มบ่ได้ใส่ส้มได้เฮ้ย
มามาเลย
ไผสิกินน่ะบ่แกงน่ะหึ เฮ็ดเผิงบ่เนี่ย
อืม
กินไปกินมาก็รู้สึกย้านเห็ดนั่นแหละ ปลอดภัยที่สุดคือเห็ดปวก เห็ดบ่สุกก็เบื่ออีกนะฮะเห็ดปวกนะ
อืมจะเป็นแซ่บพยายามแกงเฮียนนะ
อืม
มันนอนมันก็แย่นะเฮ้ย
อืม
หนูไปกินเงินบุญกับแม่ก็เจ้าอ้าย เจ๊ ยังเจ้าถิ่มลาบซี่อยู่กว่าเฮ้ย มันยังไง
เกลียดเป็นตอ สิมาให้โซ่กินแต่อาหารฝรั่งบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยยุคนี้มันยุคแบบ ต้องประหยัดนะ แต่ว่าย่างเข้าตลาดนะแม่ค้าว่าอื้อคือบ่เห็นมาอื้อ
สบายดีพี่น้อง
บ่มีน้ำรถอื้อน้ำมันรถมาว่ะ
อืม
แต่แท้น่ะบ่มีเงินไปซื้อ
ลองจำเลย
อืม
แซ่บปะเลยมันสิเบิด อยากกินอยากกิน
หลานสาว
อยากกินตัวมากินเลยน้อยหนึ่ง
มึงบ่กินบ่ข้าวนี่
กินค่ะอุ้ย
อื้อ
ตากเครื่องแล้วค่ะ
อีเอื้อย มึงไปต้มเขียดอีกแน่
อ้าย สวัสดีครับพี่น้อง
ก็ข้างมันบ่ได้
ข้างไหวพดมันจะปุงมันจะเป่า
นี่อยากกินเห็ดโพนะเฮ้ยเห็นเขาลงมาที่ดัง
ไปหาใส่คอกระ ผู้อยู่พาผู้
เปิดโม่เลยแจ้ง
ปูน
อืม
ห้าหัวโมง
ทางหน้าเขาอยู่เจาะบันดง
ออกก็ออกเป็นจุด
บ่าวเสียง
อืม
คือพาจะเธอไปบ่แม่นติ
อุ้ย
แม่นางจอบ ทางเองจำบ่ได้เฮ้ยว่ามันอยู่ไส
ก็มักได้สุดของพาย
เจ๊ดำ มาเอาเขียดดิบมาให้กูกินเหรอ
ว่างคือเดียวมั้ง
มาทานซุปพี่น้องเอ้ย
เอาไปลงหมอนี่แหละ เออมันทำเปื่อย
ตั้งคืนนี้ออกมาใหม่หรอ บอกไปลงรถ มันยังทันเปื่อยพี่น้องเอ้ยมันยังแข็ง
เขานั่งกันต้องมีไปหาเก็บคอ
อืม เขาจะเอาจากโคกมัน
อืม
เราเสี่ยงผ้าไปนะตะกี้นะ
อันนี้ปลูกมัน
ว่าเจ้าบ่กินบ่ขวดกิโลได้
ขึ้นมั้ง
อืม
ขึ้นมั้ง ไปเบอร์มือจะดำมันทำรถใหญ่ไป
เดี๋ยวใส่
ลำพูน มือ
ไม่ใช่
ลำพูน
โอเค
เพราะว่าเขารถใหญ่ไป
ก็อย่าง
หากะผ่าเนาะ ก็เรามีภาพไป หากินปิ่งปลาเค็งใหญ่
กราบกับกราบซื่อๆมีแต่คอแต่ว่ามีแนวถวาย ก็บ่ได้เว้นบ่เอื่อยเนาะ
ตอนตลอด
ได้นะ ถวายแป๊บเดียว เห็ดถือ อย่าลืมมันก็กิน
มันพาจากได้แทน
อืม พี่น้อง ว่าวแล้วก็สิว่าวแกงเห็ดมื้อนี้แซ่บได้ อืม
คือว่าเบื่อเฮ็ดตัว
เบื่ออะไรกินอยู่คุมื้อ จังว่ามันแกงเห็ดเบื่อเหมือนจ้ามันจังแซ่บ
เฮ็ดเบื่อสิบ่ตายถึงอัน พวกอยู่ในเทวมันบ่เคยบ้านนี่
หืม
แกงแขนหน่อไม้หั่นน่ะ
หน่อยต้นอยากตายหมดแล้วจ้ะเอ้ย เธอเพชร
<laughs> มาจากมาพูดประมาณหาสิบหน่วย อืม บ่เคยกินเผ็ดปานนี้จ้าเทื่อนะ
พี่น้องขอบคุณที่ติดตามด้วยพี่น้องเด้อ
มันแล้วสิได้หลาบบ่เบ้
ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดี